สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พบกันกับพี่นกคนเดิมนะคะ วันนี้เราแจกเคล็ดลับความปังอีกแล้ว กระเป๋าตังค์ทุกคนใช้อยู่แล้ว แต่จะทำยังไงให้กระเป๋าตังค์ของเราเฮงมากยิ่งขึ้น ปังมากยิ่งขึ้น เงินเข้ามากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่นกแจกเคล็ดลับให้นะคะ สิ่งแรกที่ควรมีเลยคือกระเป๋าตังค์นะคะ1ใบและแนะนำให้เป็นกระเป๋าตังค์แบบนี้นะคะ ไม่ต้องแบบให้เงินพับนะคะเขาเรียกว่ามันจะไหลเข้าคล่องนะคะ สังเกตไหมว่าแบบนะเขาชอบใช้กระเป๋าตังค์ที่แบบกระเป๋าตังค์ใบยาว เงินเรียงสวยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ และวันนี้แจกเคล็ดลับในกระเป๋าเลย คือต้องบอกว่าพี่นกเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่ตัวเองใช้นะคะ ก็เลือกใช้สีชมพูนะคะ เซตความปังของพี่นกนะคะพี่นกจะใส่เข็มกัดเงินเข็มกัดทองนะ เผื่อใครแบบนะคะ อยากเอาไปลองเสริมนะให้ตัวเองแบบเฮงๆนะคะ เข็มกัดเงินเข็มกัดทองก็เป็นเสมือนเงินทองค่ะ ใส่เงินทองไว้ในกระเป๋าของเราค่ะ อย่างที่สองนะพี่นกได้มานะคะนี่เลยนะคะ เป็นแผ่นยันท้าวเวสสุวรรณเรียกทรัพย์เปิดโชคลาภนะคะใส่กระเป๋าไว้เลยค่ะ และสำคัญนะคะเรานี่ค่ะนะคะ เรามีแบงค์ขวัญถุงนี่เป็นแบงค์ขวัญถุงองค์พ่อพิฆเนศแม่สมีนะคะ แบงค์ขวัญถุงเงินแสนเราก็ใส่กระเป๋าไว้ค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ เราต้องมีแบงค์เงิน แบงค์อะไรก็ได้ 20 บาท 100แบงค์พันแบงค์500ได้หมดนะคะ แต่ให้เอาเลขมงคลนะคุณคิดว่าเลขไหนเป็นเลขมงคลสำหรับคุณคุณเอาแบงค์นั้นนะคะใส่ไว้ได้อย่างพี่นกรู้สึกว่าเลข 59 เป็นเลขมงคลของพี่นกอะไรเงี้ยค่ะ ก็หาแบงค์ที่มีเลขมงคลนะคะใส่กระเป๋าตังค์ไว้นะคะ และต้องบอกนะคะว่าอีกหนึ่งอย่างที่ตอนนี้มาแรงมากๆเลย แล้วพี่นกเอาใส่แล้วเฮงมากๆนะคะเอาเป็นว่าได้โชคมาหลายงวดแล้วด้วยนะคะ นี่เลยเซตท้าวเวสสุวรรณนะคะ อันนี้เป็นเซตที่มีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็นะเรียกทรัพย์เรียกโชคเข้าไม่ขาดใช่ไหมคะแล้วก็จะมีจี้น้ำเต้านะคะจี้น้ำเต้าดูดทรัพย์นะก็ดูดเงินดูดทองแล้วก็จะมีจี้โอมนะก็คือพลังงานนะคะของจักรวาล อันนี้พี่นกก็จะใส่ไว้นะคะในช่องกระเป๋าเลยนะ ใส่ไว้เลยค่ะช่องกระเป๋านะคะ ช่องไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่เงินใส่อะไรใช่ไหมคะพกติดตัวเนาะกระเป๋าไปทุกที่ เราไปไหนกระเป๋าไปด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลและทุกอย่างที่เราเอาใส่ไปเราอธิษฐานก่อน อธิษฐานให้ดีก่อน แล้วก็ค่อยใส่ลงไปในกระเป๋านะคะ เพียงเท่านี้นะคะ กระเป๋าของเราจะเป็นกระเป๋าที่เรียกเงินเรียกทรัพย์เข้าไม่ขาดนะคะเอาเป็นว่าของขายดีนะคะออเดอร์เข้าหรือว่าได้โชคได้ลาภนะคะ เพียงเท่านี้คุณมีของดีในกระเป๋านะคะกระเป๋าของคุณจะเป็นกระเป๋าที่มหาเฮงนะคะ ดูดเงินดูดทองเข้าไม่ขาดมือนะคะเอาเป็นว่าท่านใดนะคะที่ อยากได้อยากเอาไปทำนะคะ ก็สามารถนะคะทำได้เลย แล้วก็สำหรับท่านใดที่แบบไม่มีแบงค์ขวัญถุงนะ สามารถนะ CF ได้นะคะ ที่เพจครอบครัวคชนันของเรานะคะ มีให้บูชาอยู่นะคะ บูชาไม่แพงแค่199เองเนาะหรือว่าเซ็ตท้าวเวสใครอยากได้ก็ทักมานะคะ ต้องบอกว่าทุกอย่างที่ร้านเราพาพิธีเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็ลองเอาไปใช้ค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆนะคะ ต้อนรับปีใหม่นะคะ